สวัสดีครับ อยู่ใน Sax Society Museum กับ Yamaha ส่งตรงจากญี่ปุ่นเป็นมือสองนะครับ อันนี้นี่อยู่ในรุ่น Yamaha Yas 24 เวอร์ชัน2นะครับ 242 เอาง่ายๆ 242 Yamaha 24 เวอร์ชัน2 ซึ่งอยากจะบอกว่าสีสันสวยงามสีทองอร่ามมาก โอ้โห ดูดิ ไม่ใหม่ไม่ใหม่ ใหม่มาก และ ที่สำคัญที่ผมเพิ่งเห็นนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับแบรนด์ยามาฮ่าตรงที่อะไรเป็นเชื่อมกันเนาะบางแบรนด์คืออะไรหรือว่าแม้แต่รุ่นยามาฮ่ารุ่นอื่นนะมันอาจจะมีแค่ตัวเหมือนเหล็กเชื่อม แต่อันนี้เขาทำเป็นแบบว่าก้านยามาฮ่าเลยนี่แบบคลาสสิกนะ นี่คือความคลาสสิกของเขาว่าคุณซื้อไปนี่ความสวยงามของเขา แล้วก็นี่โลโก้เป็นแบบปักเลยเนาะยามาฮ่าเนาะโอเค นี่ fingering แบบเรื่องไอเดีย มีความเป็นสมัยใหม่ด้วยตรงนี้ครับ เข้าใจเวลาคุณเล่นเสียงต่ำคุณสามารถใช้นิ้วเนี่ยได้เลย เข้าใจว่าบางรุ่นมันไม่มีไอ้ก้านตรงนี้ช่วยเนาะมันก็ทำให้ยากหน่อยแต่อันนี้มีช่วยแล้ว แล้วก็ปุ่ม octave กดง่ายขึ้นกดง่ายขึ้นเนาะ24 คืออะไรปกติคนจะนึกถึง 23 ในประเทศไทยเนาะแต่ 24 คือเหมือนอารมณ์แบบว่ามีการพัฒนาและมีปุ่ม High F Sharp อีก มี High F Sharp ปุ่มกดง่ายขึ้นคือเหมือนไม่กัก option เอาง่ายๆคือ 24 เนี่ยมีขายเฉพาะญี่ปุ่น แต่นี่เป็นมือ 2 และตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะ Sax Society ประเทศไทยแล้วก็ส่วนของกล่องนะครับนี่คือกล่อง มีความเริ่ม modern แล้วปกติกล่องจะเป็นสีน้ำตาลนะอันนี้เป็นกล่องเริ่ม modern ขึ้นมาแล้วกับมีสีแดงมีไฟ certificate มีสายคล้องและนี่เลย มี mouthpiece ligature ฝาครอบให้คือง่ายๆคือซื้อไปเหมือนซื้อแค่ลิ้นอะเอาง่ายๆคือง่ายๆเหมือนซื้อไปครบชุดกล่องพร้อมเครื่อง พร้อมเมาส์พร้อมสายคล้อง เสียงเป็นยังไงงั้น จัดไปครับ